มาทำข่าวช่องได้ครับ ช่อง 8 ช่อง
ช่อง 3
3 หน่อยคุณนะเห็นเลย เขียน หู จมูก ตาครับ
พระพุทธรูป
พระพุทธรูป
ธรรมชาติ
เป็นรูปปั้น
รูปปลวก
พูดภาษาบ้านเองโลด
เนี่ยขึ้นมาธรรมชาติของในป่า
เออ
สวนยางพารา ถูก
จะบอกเจ้าที่เพิ่น
เป็นข่าวเลย
เพิ่นให้โชคดีอยู่เด้ เพิ่นให้โชคอยู่เด้ ได้เห็นพระพุทธรูปธรรมชาติเกิดขึ้นมา ก็เลยมาขออนุญาต ขออนุญาต
ขอโชคขอ
ขอโชคขอลาภนำ เพราะว่าหาทำมาหากินอยู่นี่มาหลายปีอยู่ ก็อยากได้มีโชคมีลาภ
เข้าฝันอยู่บ่
เคย บ่แม่นแบบเข้าฝันอยู่นำที่นำทางเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นก็ให้เฮาอยู่ดีมีสุข ให้โชคให้ สาธุ
ขออนุญาตมาได้ วันนี้ก็เป็นวันโกนพอดี
ไล่
มื้ออื่นวันพระ 8 ค่ำ เออ เอา
ถ้าโชคดีมีลาภ ให้โชคให้ลาภกันก็สิมีแนวมาให้ถวายอยู่นั่นล่ะ มีโชคมีลาภมาทำมาหากินอยู่นี่ล่ะ นำตลอด เห็นเลยจ้า
มืดเข้ามืดเข้าเว้น
ดูนี่
เออ นั่นดิ
นี่เลขยังเรียงกันขึ้นมาใหม่สามตัวเลยไหม
โอ้
เบิ่งตาบ่ดีนี่ไหม เรียงกันอยู่นี่ไหม สามตัว มีห้านำแบบนี้
เลขหยังอีก อ่ะ ซอยกัน
มาเบิ่ง มาเบิ่ง
สอง
หืม
สองหยังอะ
เฮ้ย เลขหยัง
275
เออ ตรงกันเลย
แปด
ฮะ
275
275
ล่าง 20 นี่บน 275
เป็นตัวเดียว
เรียงกันสามตัว
เอาไฟฉายมาส่อง ไปคือไฟฉายใหญ่เฮาน่ะ
ก็โอ้ย บาด
นั่นละ แจ้งอยู่ดอก
51
เอาไฟฉายใหญ่มา เอาไฟฉายใหญ่บ่ล่ะ จะไปเอาให้
20 นิ้ว
20 นิ้ว
51 เซน
เออ
51 เซน
ถูก
นี่ไหม โอ้ย เห็นเลย
แล้วก็คืน แล้วก็คืนเลข
ได้มาพักอยู่นี่ครับ ไปกรีดยาง กรีดไปก็ได้สังเกตเบิ่งว่า เอ๊ะ รูปหยังมันคือพระพุทธรูปแท้ ก็เลยได้ชวนพี่ชวนน้องมาเบิ่ง ก็เลยมาขอโชคขอลาภเพิ่น
มาอยู่โดนแล้วบ่
มาอยู่ได้ มาเห็นจัก 2 อาทิตย์นี่ครับ
บ่
ก็เลยมาขอโชคขอลาภเบิ่ง ก็เห็นเป็นเลขออกมาอยู่เด้ครับ ได้ 275 บนละ มันสามตัว แต่สองตัวเนี่ยเป็น 20 ครับ ความสูงนั่น 51
51 เซน
เซน ความนั่น 20 นิ้วครับ ก็เบิ่งแล้วก็คือ มันคืออยู่